นี่นะครับ ห้องผ่าตัดนะครับ โรงพยาบาลราชบุรีนะครับผม บริษัทวรรณการนะครับ ติดตั้งนะครับ ชุดสัญญาณเตือนก๊าซนะครับสี่ก๊าซนะครับ นี่นะครับ ชุดสัญญาณเตือนก๊าซนะครับ ของโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ ตอนนี้เสื่อมสภาพนะครับหมดอายุการใช้งานนะครับ ตัวเกนะครับ มีเสียงนะครับลมรั่วตลอดเลยนะครับผม ตอนนี้กำลังบริษัทกำลังทำการนะครับรื้อของเก่าเพื่อติดตั้งของใหม่นะครับ อะไรวรรณการสู้ไหมครับ สู้ไหมครับ ขอเสียงหนะครับ
สู้สุดฤทธิ์แล้ว
อะไรวรรณการสู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้นะครับ ครับ ทีมไปไล่วรรณการสู้ไหมครับ จู้จู้